คอร์สนี้จึงทำไม่ได้ นะครับ จึงต้องยืน แถวตรงอย่างเดียวอยู่ในแถวเนี้ยมีข้อสังเกต เอาระเบียบเอารัฐธรรมนูญเอากฎกระทรวงพวกนี้ไปอ่าน แล้วท่านก็จะได้ความ เพราะบางอย่างเขาไม่ได้เขียนไว้ แต่มันเป็น
ทันทีหยุดก่อนนะครับหยุดแล้วก็เตรียมตัว
โอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ สามารถดึงไปดึงไปดึงไป
สองท่อน ให้มีขนาดตัวใหญ่ๆเราต้องขยายก่อนใช่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะ
กดหน้าอกเนี่ยนะครับกดลงไปให้มันยุบลงไปเนี่ยจากนี้มาก็2 ถึง 2.4 นิ้ว
จะทำ ซ้อนท้ายไปเรื่อยๆ
ครับซ้อนท้ายไปเรื่อยๆ
ข้างบนข้างล่าง